สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายแพทย์ธีระวัฒน์เผยสูตรไขว้ดีที่สุดในวิธีฉีดเข้าชั้นผิวหนังอาการข้างเคียงน้อยทั้งไข้รุนแรงปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อตัวจะไม่มีจีนศึกษาพบลักษณะเดียวกันเมื่อวันที่เก้ากันยายนหกสี่นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โพสต์เฟซบุ๊กถึงการฉีดวัคซีนว่าซิโนแวคบวกซิโนแวคตามด้วยแอสตราเซเนกาดีที่สุดดีกว่าซิโนแวคแอสตราเซเนกาและการใช้เข็มที่สามเป็นชั้นผิวหนังจะได้ผลดีเท่ากับเข้ากล้ามโดยใช้ขนาดน้อยลงห้าเท่าและผลข้างเคียงมีเฉพาะบริเวณที่ฉีดแต่อาการไข้รุนแรงปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อตัวจะไม่มีหรือพบน้อยมากและจีนมีการศึกษาพบลักษณะเดียวกันประเทศจีนยืนยันการฉีดเข็มที่สามด้วยแคนซิโนไบโอแบบเดียวกับแอสตราเซเนกาที่เป็น live virus vector ตามหลังซิโนแวคสองเข็มดีที่สุดซิโนแวคบวกซิโนแวคบวก live virus vector กระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นเจ็ดสิบแปดเท่าซิโนแวคบวกซิโนแวคบวกซิโนแวคเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสอง เท่าซิโนแวคบวกไวรัสเวกเตอร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เท่าการได้ซิโนแวคเต็มสูตรคือสองเข็มจะยืนเป็นพื้นดีที่สุดสำหรับเข็มที่สามด้วยยี่ห้ออื่นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ